สมบัติการหารลงตัว ทฤษฎีบทที่ 1 กำหนดไว้ว่า ถ้า a b c เป็นจำนวนเต็มใดๆ และถ้า a หาร b ลงตัว และ b หาร c ลงตัวแล้ว a จะหาร c ลงตัว เราจะทำการพิสูจน์ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า ถ้าเราสามารถ หาได้ว่ามีจำนวนเต็ม ที่คูณ a แล้วมีผลลัพธ์เท่ากับ c ซึ่งก็จะได้ผลสรุปว่า a หาร c ลงตัว พิสูจน์ จากที่กำหนดให้ก็คือ a หาร b ลงตัวและ b หาร c ลงตัว จาก a หาร b ลงตัวเราจะได้ว่า b จะเท่ากับ a คูณ m เมื่อ m เป็นจำนวนเต็ม และ b หาร c ลงตัวก็จะได้ c เท่ากับ b คูณ n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นเราจะได้ว่า c เท่ากับ am คูณกับ n คือเราแทน b ด้วย am เราจะใช้สมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม ซึ่งจะได้ c เท่ากับ a วงเล็บ m คูณ n m คูณ n เป็นจำนวนเต็ม เพราะจำนวนเต็มมีสมบัติปิดการคูณ นั่นก็หมายถึงว่าจำนวนเต็ม c จะเท่ากับจำนวนเต็ม a คูณกับจำนวนเต็มใดๆ นั่นก็หมายถึง a หาร c ลงตัว ทฤษฎีบทที่ 2 ถ้า a และ b เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง a หาร b ลงตัวแล้ว จะได้ว่า a จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ b พิสูจน์ จากที่กำหนดให้ในขณะนี้ก็คือ a หาร b ลงตัว ซึ่งจาก a หาร b ลงตัวจะทำให้เราได้ว่า b จะเท่ากับ a คูณกับจำนวนเต็ม ซึ่งในขณะนี้ m จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะที่กำหนดให้คือ ab เป็นจำนวนเต็มบวก ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก จากความหมายของจำนวนเต็มบวก ก็จะได้ว่า m จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 เราใช้ a คูณ m มากกว่าหรือเท่ากับ 1 โดยอาศัยสมบัติของการไม่เท่ากันก็คือ ถ้า a มากกว่า b แล้ว a คูณ c จะมากกว่า b คูณ c เมื่อ c มากกว่า 0 ก็คือเมื่อ c นั้นเป็นจำนวนเต็มบวก จาก สมบัติการมีเอกลักษณ์ a คูณ1ก็จะเท่ากับ a เราแทน am ซึ่งมีค่าเท่ากับ b ซึ่งก็จะได้ว่า b มากกว่าหรือเท่ากับ a จากนิยามของการไม่เท่ากัน a มากกว่า b หรือเขียนได้ว่า b น้อยกว่า a ซึ่งก็จะได้ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ทฤษฎีบทที่ 3 เมื่อกำหนด a b และ c เป็นจำนวนเต็มใดๆ ถ้า a หาร b ลงตัวและ a หาร c ลงตัวแล้วจะได้ว่า a หาร bx บวก cy ได้ลงตัว โดยที่ x และ y เป็นจำนวนเต็มใดๆ พิสูจน์ จากที่กำหนดให้ก็คือ a หาร b ลงตัว และ a หาร c ลงตัว จาก a หาร b ลงตัวจะได้ว่า b เท่ากับ a คูณ m เมื่อ m เป็นจำนวนเต็ม a หาร c ลงตัวก็จะได้ว่า c ก็จะต้องเท่ากับ a คูณ n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม เรานำ x คูณ b เท่ากับ a คูณ m โดยใช้สมบัติของการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน นำ y คูณ c เท่ากับ an ก็จะได้ cy เท่ากับ an คูณ y โดยใช้สมบัติของการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน ซึ่งในขณะนี้เราจะได้ ลักษณะของสมการ2สมการก็คือ bx เท่ากับ amx cy เท่ากับ any เรานำสองสมการบวกกัน ข้างซ้ายบวกข้างซ้ายข้างขวาบวกข้างขวาก็จะได้ว่า bx บวก cy ก็จะต้องเท่ากับ amx บวก any เราใช้สมบัติของการแจกแจง ก็คือจะได้ว่า bx บวก cy จะเท่ากับ a คูณด้วย mx บวก ny นั่นก็หมายถึงว่า bx บวก cy จะเท่ากับ a ซึ่ง a คือจำนวนเต็มคูณกับ mx บวก ny ซึ่ง mx บวก ny ก็คือจำนวนเต็ม นั่นก็หมายถึงว่า a หาร bx บวก cy ได้ลงตัว